สวัสดีจ้าเนาะเนาะมามื้อนี้ก็ พ่อกับลุงหนวดนะจ๊ะนานๆทีได้ทำคลิป กินข้าว <laughs> อันนี้ก็ข้าวเช้าจริงๆก็ไม่ใช่นะมันมื้อเที่ยง <laughs> หนวดก็จะมี อ่ะให้ดูน้ำพริกทำเองจ้ะ พริกปลาร้านะจ๊ะโอ้ยดู หอมทะลุจอเลยทีเดียว อันนี้ก็ ไข่ต้มจ้ะ ขอสองฟอง <laughs> ทำงานหนัก วันนี้ก่ออิฐนะจ๊ะ มีหัวหอมด้วย ใส่น้อยไม่ใช่อะไรจ้ะหมดเหลือสองสองอัน <laughs> แล้วก็ นี่ถั่วนะจ๊ะ เรากันเนาะไปกินเลยอุ้ย อยู่ไหล มื้อเที่ยงตอนเที่ยงแต่มื้อเช้า อืม แซ่บหลายพี่น้อง อืม แซ่บมากแม่ อืม อืมขึ้นจมูกขึ้นจมูก <laughs> หอมขึ้นจมูก อืม อืม กรอบมากนะจ๊ะฟังเสียง อืมอืม ลุงหนวดกินง่ายอยู่ง่ายจ้ะ อืม เดี๋ยวดูไข่ดูไข่ ปะ ว้าว อืมออกแบบเกือบมะตูมนะไข่ <laughs> มากเลยแล้วกัน แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง อืม บางทีก็ นี่ก็หนึ่งมื้อนะจ๊ะที่ลุงหนวด กินเป็นประจำ มันกินง่ายดี มื้อนี้ก็ได้ โปรตีนนะจ๊ะ จากไข่เนาะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตจากข้าวนะจ๊ะ วิตามินจากนี่เลยผัก <laughs> นะเกือบครบห้าหมู่แล้ว ขาดเกลือแร่กับ กับอะไรวะ นึกไม่ออก อืม อยู่แล้วสิ <laughs> ไปไปกินข้าว นะจ๊ะ มาอีกจะคำอีกจะคำ <laughs> โอ้ยดู ดูมา อร่อยเอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมเฮ้ย